ผู้ว่านครศรีธรรมราช เข้าให้กำลังใจครอบครัวและญาติแรงงานที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอล พบมีชาวนครศรีธรรมราชไปค้าแรงงานรวม สิบ คน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจญาติและครอบครัวของแรงงานไทย ชาวนครศรีธรรมราชที่ไปทำงานณประเทศอิสราเอล ซึ่งในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช มีจำนวนทั้งสิ้น สิบ ราย โอกาสนี้ได้พูดคุยกับหนึ่งในแรงงานชาวนครศรีธรรมราช ที่ยังคงทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอล พร้อมทั้งให้กำลังใจและอวยพรให้มีความปลอดภัย ดูแลตัวเองและเพื่อนแรงงานชาวไทยให้ปลอดภัย ผ่านพ้นจากสถานการณ์วิกฤตในครั้งนี้ นางกัญญา อุมาต ภรรยาพร้อมด้วยบุตรสาวของนายชัยนาท จันลา ซึ่งเป็นแรงงานที่ทำงานที่ประเทศอิสราเอลได้กล่าวขอบคุณในความห่วงใยของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งได้มีการโทรศัพท์พูดคุยโฟนอินกับสามีว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชมาเยี่ยมให้กำลังใจและถามข่าวคราว ก่อนจะให้นายชัยนาท จันลาได้คุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อยืนยันว่าปลอดภัยดี ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวขอบคุณนายชัยนาท จันลาที่ดูแลตัวเองจนปลอดภัย ประเทศพร้อมฝากความห่วงใยถึงพี่น้องแรงงานชาวนครศรีธรรมราชที่อยู่ที่ประเทศอิสราเอลทุกคนด้วย ระบุหากขาดเหลือหรือต้องการความช่วยเหลือในเรื่องใด ขอให้แจ้งมาเพื่อจะได้ดูแลกันตามความห่วงใยของรัฐบาลและทุกฝ่าย สำหรับนายชัยนาทจันลา มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดหนองคาย แต่มาแต่งงานกับนางกัญญาอุมาต และอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลนาเคียน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จนมีลูกด้วยกันสองคน ก่อนเดินทางไปทำงานในฟาร์มแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในเมือง sadarom ซึ่งอยู่ทางใต้ของประเทศอิสราเอลเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีสัญญาทำงานณฟาร์มดังกล่าวรวม ห้า ปี สาม เดือน ซึ่งสถานการณ์ณจุดนั้นไม่น่าเป็นห่วง อยู่ห่างจากพื้นที่ที่มีการสู้รบรุนแรงเป็นระยะทางกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร สุกัญวลีสุวรรณรายงาน